พี่น้องจ๋าใส่ลงไปเลย ราดมาเลยพี่น้องจ๋า เผ็ดๆไปเลย คนก่อนพี่น้อง โคเล่กันจ้ะ โอ้ย มาเด้อจ้าคำใหญ่ๆพี่น้องจ๋า มาจ้ะคำโตๆ ปลาร้ารสแซ่บพี่น้องจ๋าต้มน้ำปลาร้าจ้ะ ต้มขนมจีน ใส่สังกะสิลวกผักจ้ะ นี่ต้มน้ำปลาร้าพี่น้องจ๋า แซ่บๆมื้อนี้ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนจ้ามื้อนี้มาพ้อกับสาวอีสานพาแซ่บคือเก่าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวอีสานได้ข้าวปุ้นจ้ะ ข้าวปุ้นเมนูข้าวปุ้นคือเก่าพี่น้องจ้า ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าพี่น้องจ้า คือจากจ้ะ ต้มแต่น้ำปลาร้าซื่อๆพี่น้องจ้าโรยพริกป่นพี่น้อง นี่พี่น้องจ้า ต้มหม้อนึงเลยพี่น้องจ้าใส่ลงไปเลย ราดมาเลยพี่น้องจ้า นัวๆพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆใส่พริกป่นเข้าไปอีกพี่น้องจ้า เผ็ดๆไปเลย ผักเข้าก็มี สะระแหน่พี่น้องนั่นตัวลืม ผักอีตูจ้ะ กะหล่ำลวกพี่น้องจ้า เผ็ดๆพี่น้อง บ่ใส่หยังหลายดอกจ้ะน้ำปลาร้าปลาร้ารสแซ่บนัวอยู่แล้วพี่น้องจ้ะ คนก่อนพี่น้อง โคเล่กันจ้ะ โอ้ย แต่แซ่บบ่พี่น้องจ้ะ ชิมกัน แค่นี้ก็เลิศแล้วพี่น้องแซ่บจ้ะ หลุดลงไปเลยจ้ะอีตูพี่น้อง ยอดผักอีตูงามๆ กินแบบบ้านๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะบ่ต้องใส่หยังหลาย นี่จ้ะพี่น้อง เด็ดลงไปเลย ใบผักอีตู พอใส่สันไปพอดีจ้ะได้มา2ห่อพี่น้องจ้ะ ผักอีตูหายากจ้ะตุลาน โดนๆไปพอมาไว้พี่น้องจ้ะ คือจาก ซาวข้าวปุ้นก็เลย จัดซะเลยพี่น้อง ผักหลายๆพี่น้องจ้าแซ่บ เฮ้ย ปวดพ่อ บาดนี้ มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า แซ่บๆ บาดนี้จ้ะ ลุยเลยพี่น้อง ลุยเลยพี่น้อง ใส่มือเลยพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า คำใหญ่ๆ พี่น้องจ้า แซ่บพี่น้อง เมนูเส้น กินบ่เบื่อเนาะพี่น้องจ้า มาจ้ะ คำโตๆ นัวพี่น้อง ต้มแต่น้ำปลาร้าแซ่บเสยพี่น้อง หอมผักอีตูพี่น้องจ้ะ ถือกันคัก อยู่เยอรมันเปลี่ยนอากาศแล้วพี่น้องจ้ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทุกมื้อ บ่ค่อยร้อนแล้วพี่น้อง พริกป่นเผ็ดอยู่ทุกพี่น้องจ้ะ แซ่บพี่น้อง เหงื่อแตกเหงื่อแตน โพดโพ แซ่บพี่น้อง มาแล้วจ้าพี่น้องจ้า บาดนี้ สมคิดอยากพี่น้อง เกลี้ยงแซะ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะจ้า